สบายดีจ้าปะลุงมื้อนี้สุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้กะ
แจ้งอยู่บ่อยู่หั่น
มื้อนี้กะแจ้งอยู่มื้อนี้กะมาเฮือนแม่เฒ่าด้วยจ้า
แจ้งบ่ มาซอยเวียกอยู่พี่เด้อพี่น้องกับนางทอง
มา แม่น มาเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่
ที่ต้มไก่เมี่ยน
ต้มไก่เฮ็ด
นี่เขาใส่ว่าสิงไข่ใบกะหูดแล้วสิต้มไก่เฮ็ดซั่วพี่น้องเอ้ย ต้มซั่ว ส่วนสิปรุงเกลือเป็นนัวแหละพี่น้อง
หมอก็ได้อืม
ใส่พริกนัวเบิดเลยพี่น้องเพราะพริกนัวเราบ่หลาย
เอามันยังน้อยเดียวหนึ่งได้
น้อยเดียวยังบ่ได้นัวใด
อืมบ่นัวแท้
<laughs>
เอาซำนี้แหละเนาะ
น้อยเดียวนะ อืม
มะขามโป่งขามเปียกก็บ่มีบัดนี้
บ่มีบ่ครบเครื่อง
สิเอาหยังใส่เนาะ
<laughs> ยังว่า ไก่เราซื้อมาแบบเป็นเป็นไม้แบบมันดิบเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ก็ซื้อเอาแบบนี้เด้อพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเป็นโตนะ
มาเบิ่งให้มันใกล้ๆ
ซื้อเป็นโตแบบนี้เลยมาแล้วเราก็ต้มเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อแบบนี้
คือแบบเขาคั่วแล้วเนาะโซนเนาะ คั่วแบบเอิบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ต้มมันต้อนรับพี่น้องนั่งกินในนี่ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น
เจ้าน้อยเพิ่นไปธุระเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็เลยเฮ็ดทา
ต้มเป็นโตแล้วบ่โซนหรือว่า
อืมต้มเป็นโตแล้วเขาสิซั่ว
สับเอา ต้มสุกแล้วก็มามาจีเนาะ
ถามมะขามเปียกน้ำเช้ามวยเพิ่นได้ซื้อมา
<laughs> ห้ามเปียกไปโหอยู่พุ่นแหละ
ขามเปียกกับบ่อยู่ <laughs> รสดีกับบ่มี
ข้างนอกก็เออบ่มีเป็นนัวก็เบิดเลย
อืมถาลงหมอนี่พี่น้อง
บัดนี้โซนก็เอาไก่ลงเลยเด้อจ้า เอาลงเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเขาสิซั่วเลย
แม่น หม้อแล้วก็บ่มีหม้อใหญ่นะ
อืม
มีแต่เป็นโตแบบนี้ถ้าเป็นโตแบบอันนั้นมันก็บ่มีไฟครัวเนาะโซนเนาะ
อืม
แล้วก็มันอันนั้นแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เขาสิเร่งกันนะ
แม่น
จากมื้อนี้หรือมื้ออื่นบ่คุยกันอยู่
บัดนี้เราก็สิติดสองเตาเด้อจ้าเพราะว่า สินึ่งข้าวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะคันถ้าบ่นึ่งย้านสิย้านบ่ทัน ย้านบ่ทันตัวไก่ต้มสุกจั่งใด ก็ซั่วเลยเนาะพี่น้อง
อ่ะพี่น้อง เห็ดซั่วไก่แล้วในต้มเปื่อยแล้ว หนึ่งข้าวซั่วไก่มีแกงหน่อไม้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น้องทองกะ ซอยเด็ดผัก พี่น้องซั่วไก่ขอยก็แบบง่ายๆเลยได้ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็หอมลงแล้วก็เรียบร้อย นึ่งข้าวอยู่ เอาลง เอาลงพอหอมลง แล้วพี่น้องซั่วไก่ แขกก็หิวแล้ว เขาทาละซุกอยู่ อืม แล้วแต่ซั่วไก่
แกงมาแรกไปกัน
อันนี้ก็ต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ จักสิจืดยามใดล่ะ เขาก็พร้อมขึ้น โอ้ยังเป็นคันซามอยู่ พี่น้อง สวยไปละหวดหนึ่ง ข้างหวดสองอันนี้ ข้างหวดที่สองว่าสิได้แกงง่ายบ่หน่อไม้นี่ ปลาเหือพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่บ่
โอ้ยตักสวบไก่มาให้แม่เท่าอีกแน่ มือหน้ามือหน้าได้เฮงๆเลยมันจะได้เฮงกันแน่ แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
เครื่องแกงพี่น้อง นี่ผักขะแยง งามนี่ก็ผักขะแยง ต้นใหญ่ไว้เถอะวะ เอาล้างแล้วแล้วพี่น้องเลย หมอก็โคมผดเครื่องแกงพี่น้อง
มีเสือปีใหม่เขาซื้อให้เลยได้ ไม่ได้ซื้อแม่ไม่แซงเราก็ แต่กล้าบอกแม่จะมาเอาเสือด้วยว่ะ ไปเป็นเงินเขาไม่ได้ของผู้หญิงเลยมีเสือปีใหม่เขาซื้อให้เลยได้
นี่ผักขะแยง งามนี่ก็ผักขะแยง ต้นใหญ่ไว้เถอะวะ เอาล้างแล้วแล้วพี่น้องเลย หมอก็โคมผด
ไม่ได้ซื้อแม่ไม่แซงเราก็ แต่กล้าบอกแม่จะมาเอาเสือด้วยว่ะ ไปเป็นเงินเขาไม่ได้ของผู้หญิงเลย
ท้องจับยานางมา
สบายดีจ้า
ต้องแต่งงามเลยนะ
มา เอฟ ซี โอ้ยมาหอดทั้งนี้แล้วแล้วสาวมวยมีหลานมีไก่มีน้องมีนาง กับเขาพี่เป็นแม่ครัวเลยจ้ะพี่น้องเลย พี่น้องทองเป็นผู้ช่วย
มี
หลานเอง เห็ดหลายสิ่งหลายอย่าง พี่น้องที่จ้าที่ยัง ไก่ลวกไก่ คน
คนในบ้านนั่นแหละเนาะ
เป็นมืออันหมั่นมือโคหมั่น
เรากินเอาเนาะ
หมั่นไว้ก่อน ได้ งานใหญ่
บ่อย่าเอานะมันยากมันยาก
งานธรรมดาว่าที่สาเนาะค่ะทุกคนเนาะ
บ่ต้องเอาเด้อ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ทางนั้นเพิ่นยังบ่ได้ไปลายเพิ่นเนาะ
มึงออกแต่แบบเงินวัน
เฮาก็ให้เกียรติเพิ่นก่อนเพราะว่า เฮาญาติเพิ่นบ่อยากเข้า
เอาต้นหอมได้
เข้าของเฮา แม่นแม่นแม่น ไล่เรียกกันกับเฮาเนี่ย
เดือนหนึ่ง
เออเออ มีเจียวจอย
เดือนหนึ่งเอาแต่ดอกเอาต้นเบา
ส่วนนางอ้นเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ คุณมวยแซ่บบ่ ชั่วไก่บ่นี่
เด้อพี่น้องทั่วไกลเด้อแม่ครัวข่อยสุดยอดเลย
มาเด้อพ่อเจ้าไก่
มาเด้อมาเด้อ
คนพิเศษเลยเนาะ กินข้าวกับชั่วไก่น่ะ
เขาไปส่งส่ง
เออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไก่เด้อเขาไปเบิ่งส่องด้วยเด้อตามติดตามนะ ต้องแม่นางอ้นเพิ่นเฮ็ดหยัง เอาทางมันก็แกงหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดแกงหน่อไม้นึ่งข้าวสุกแล้วบ่ข้าวนี่
โอ้
แม่ครัวอ้นเป็นอะไร
หม้อที่หนึ่งหม้อที่สอง
ต้องเอาสายสากกูมารถตัวมึงถอด
เบิดไปแล้วเด้อ
หลานเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นแม่ครัวให้นะครับเดี๋ยวอ้นน้อยมาข่อยโทรบอกเพิ่นแล้วเด้
ใช้โทรศัพท์กูมานั่น ทางสายสากทางโทรศัพท์มาลูก
นี่แหละ
เออโทรเรียบร้อยแล้วโทรบอกเพิ่นแล้วว่ามาส่งกันเด้อล่ะเด้อว่าบ่ได้ถิ่มได้ปาได้
อืม
อันเพิ่นว่านั่น
มาได้มึงกับมืออื่นนะผูกแขนล้านได้
อันนั้นแหละเขาว่าอันแล
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันนั้นว่าเออมอนว่าเอ้าโตบ่ได้ฮอด งงว่าอ้นเพิ่นว่าเนาะเออฮอดอยู่
ทำชีวิตมากับมา
บ่ฮอดเขาก็บ่
ยังบ่ทันบอกเพิ่
แน่ว่า
มาได้
นว่าเนาะเออ
ได้ได้
ของบ่ได้เล่าก็บ่มาได้พี่น้องเอ้ย
เออมันก็ต้องได้เล่ากันนั่นแหละพี่น้องก็ต้องได้บอกได้เล่าได้เฮ็ดอันนั้นเห็นว่าพี่น้องกันเนาะมันก็ต้องได้บอกได้เล่ากันพี่น้อง
ไปไหลมึงกับเจ้าภาพไปสิไหลมึงจะมึงสิไหล
น้องคือบ่เล่าก็บ่ได้มาได้ใจก็บ่มาได้
ลูก แต่นางคันเล่าว่า
บักนา
นางคันเล่าว่าซอยแน่กับมาเนาะอ้นเนาะ
บัก
เฮ็ดหยังในทองมาใครข่อยกินแน่น้ำข่อยคอแห้งแค่ไหนได้นี่มาแต่เบิ่งดินเขา
ไอคิว
ลูกเกิดกำลังลูกปุ๊บไปใช่ไร
จอย เบิ่ง
ลูกก็วันที่เก้าเดือนหกลูกเกิดที่ไหน
คอยเบิ่งดินเบิ่งดอนนั่นแหละ
ที่สหก เออเจ้าแปดเดือนหก
อันนี้คนเจ็ดหยังแน่เนี่ย
เออห่างกันแปดมื้อ
อืม
จื้อปุ๊บจื้อได้ประมาณกูเบิ่งเลย
บ่มวยมึงเจ็ดหยัง มวยคงกินเห็ดหยังแน่
อันยำ
จะไม่ได้บอกลูกบ่
เอาอีน้อยมันเอามาจีบอก
ไปได้ไปได้ยิงสองใส่สอง
เมียลูก
ลาบเป็ดลาบเป็ดกับยำมืด
ติดกับซัวใกล้เลย
อันน่ะ จะมีโฟมมันใส่อันเขาบ่
ทั้งหวมตุ้ยทั้งเสียตุ้ย
เออมึงเบิ่งก่อน
เก็บข้าวใหญ่ แล้วแล้ว
ใส่เบิดเลยเด้
บ่มีดอกโฟเพนให้
อ้าวก็เรียนอะไรให้เงิน
โฟมหนึ่งนี่หนึ่งใส่โฟมไว้นะ
โอ้ยอย่าว่านั่นน่ะเฉยๆมีเด็ก เด็กนั่นแหละนี่ เอามา
สูงก็บ่มืด ให้นั่งอยู่พื้นนะ
กระลูกกูแหละเนี่ย
มืดจะคือแล้วเข้ากันได้นี่นะ
มันน่ะขี้ได้กระโตได้อุ้ยอยู่ไหน
ดู
ไอคิว
มาแม่สไก่
ใกล้สิแล้วแล้วแกงหน่อไม้ก็ได้ บ่ทันแขกพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ใส่ยะนางเออใส่ผักขะแยงมาพดแล้วก็ตักเลยนะนี่พอแล้วนะ
บริเวณใช้บริเวณกูสภาพแต่กูกระหนุ่มมันยุ่งยากเลย
พดแล้วพี่น้องเอ้ย แขกก็อยากแล้ว พอก็เร่งที่สุดเลยเนาะพี่น้อง เมนูที่สอง <laughs> ซั่วไก่ก็เบิดแล้ว ซั่วไก่หม้อบักใหญ่ แกงหน่อไม้โตบัดนี้ก็สิ น่าจะเป็นยำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยำเฮ็ดหยัง บัดนี้เมนูอยากอันนั้นหลายๆแก้มได้นี่เมนูกินข้าวกันหิวข้าวเนาะ พี่น้องอันทางดองเพิ่นมาแต่ทางไก่เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้โอนกลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อยังสิสวยเข่าอีกหม้อที่หนึ่งได้สิหนึ่งใหม่อีก หม้อที่สองหม้อที่สามไปแล้วบัดนี้ จักแซ่บบ่แซ่บดอกพี่น้องสีสันกะ บ่ขอบใจเขามารับชม เอาเป็นอะไรแซ่บบ่
สุดยอด
แซ่บนะ
แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้เนาะไก่เนาะ
เบิด อ่าโอเคลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้